ว่าให้ได้นี่ลูกเอาให้ได้ มานี่มากอดลูก กอดอีก ไม่ลงกอดเองลงกอดเอง
อ๋อแล้วไม่แต่ว่าเขตเวลาเขากลับบ้านเขต4ก็ต้องวิ่งกลับมาทางนี้เนี่ย ใช่ เราต้องเอารถกัน หรือเราติดสองก็เห็นจริงเหรอ นี่แล้วก็ติดต่อตรงนี้ตั้งอัน อันตรงนี้ก็ได้ นี่ผมเบอร์5
ถึงมันเพิ่งเป็นนี่
อ๋อแล้วมันเป็นสีอ๋อคือไม่ได้ว่าโดนกรมอะไรคือป่าไม้อะหรือว่าอุทยาน
มันเป็นกล้อง ป่าสีเขียว มันเป็นป่าสีเขียว
แล้วที่ชาวบ้านไปอยู่ในส่วนของป่าของเขาแต่นี้ชาวบ้านอยู่มาก่อนนี่ใช่ไหม
มัน ชาวบ้านอยู่มาก่อนไม่เป็นโดดร้านเป็นชาวบ้านเคยไปกูแบงค์ได้นี่ก็มาอยู่กันเนี่ยเสียปีนี้นี่เป็นคือ
เราเพิ่ม อ๋อ อ๋อพูดไม่ได้ จะพรรคเรามีนโยบายเรื่องของท่านสมัครใจ
สมัครใจอย่างเดียว
สมัครใจ จะลด นายพล ลดตำแหน่งนายพลเพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่มีนายพลมา แล้วก็
มาที่มีอิทธิพลเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ไอ้ที่เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆก็คือเรื่องนี้เกณฑ์ทหารสมัครใจ
ไม่บังคับไม่บังคับ
ใช่ครับ
พอบางที่เด็กที่ไม่ได้หนังสือก็อาจจะอยากสมัครก็ได้นะแต่ว่าเด็กที่ไปโรงเรียนบางทีก็มันมีผลนะ
แต่จริงไอ้ตรงไอ้นี่ก็แง่นึงแต่
ก็ไปติดตาม
อีกแง่นึงก็คือถ้าเป็นเรื่องห้อง บางบ้านนี่เขามีลูกคนเดียวแล้วเขาอยู่กันสองคนอะไรแบบเนี้ย
ซึ่งก็ไม่อยากให้ลูก
ใช่เขาอยากให้ลูกช่วยเขาทำงานแบบว่าแต่ไปเกณฑ์ทหารก็เสียรายได้
มัน ไปหมดกันเลยแต่พ่อแม่ได้เป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
แต่ตรงพ้นกระตอบในครอบครัวนั่นนะ
ใช่ครับใช่ครับ ของมันไอ้เรื่องที่ดินใช่ไหม
ที่ดิน
อ๋อมีบางคนเดียวไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินใช่ไหม
กาบางที่
นี่ตอนนี้ก็มาที่สีนี้นะนอทอซ่ามันไม่ใช่ไปตั้งยืมเบียร์ได้
บ้านนี้เหรอฮะ
นะ
บางที่เพราะว่า
ไปยืมตังค์ที่ธกสไม่ได้นะมันก็บอกว่า มันเพิ่งเป็นนี่เพิ่งเป็นประมาณ 4-5 ปีนี้ ไอ้ส่วนที่ตั้งไว้แล้ว นี่เหมือนของพี่นี่คือพี่ตั้งไว้ก่อนแล้วใช่ไหมก่อนจากนั้นคือตั้งได้พอตั้งได้ก็ได้อยู่แบงค์แล้วก็กู้ได้แต่ถ้าเอาไปตั้ง ใหม่นั้นเหมือนกับว่าเราเอาออกมาแล้วแล้วก็เราไปตั้งใหม่ภายใน 4-5 ปีนี้ตอนนี้ตั้งไม่ได้สักแปลง นี่แปลงนี้เจ้าของอยู่นครปฐมนี่ก็ขายพอที่ตั้งไม่ได้ใช่ไหมก็ขายอยู่ประมาณ4 ล้านกว่าเพราะว่าที่มันตั้งธนาคารไม่ได้ ชาวบ้านก็ไม่มีกำลัง แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนตั้งได้ก็ของเขาก็ออกได้เลย
โอเคได้แล้วโอเค เนี่ยหลวงโกโก้ เรื่องห้องราคายางของบ้านเรามันเป็นเรื่องที่มันมีปัญหามานานแล้วราคา
จนนำคุณเอารถไป
ได้ครับได้
เดี๋ยวเรารู้ว่าจริง
ผมข้าราชการ
สายปักเลยนะเบอร์5นะปักประชาชนนะครับขอบคุณครับ
ครับ เนี่ยที่อยากแก้เปิดเดี๋ยวนี้สิเราหนังเล่ปัดไปแต่โน่น
แต่ว่าผมมาแล้วใส่ว่า
อ๋อเนี่ยไอเดี๋ยวไอมาเดี๋ยวไอมา
กับ
ไอมาอย่าตาเข้า
เก่งกว่านี้เลยเนี่ยน้องย่อผู้ย่อยกับเก่ง
เดี๋ยวมาไอมา
เก่งนี่เก่งหวังเลย
ได้ครับเดี๋ยวผมไปแล้วครับดึกแล้วไม่รบกวนแล้ว
ครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ